สวัสดีครับเพื่อนๆ เสเอนะครับแอดมินเพจแมวหานน้ำนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องโอปป้า นี่โอปป้าสุดหล่อเป็นไงเป็นไงหล่อไหมนี่โอปป้ายิ้มหน่อยโอปป้ายิ้มหน่อยโอ้ยหน้ามุยเลยเพิ่งตื่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสายพันธุ์น้องแมว2สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ British Shorthair เหมือนอย่างน้องโอปป้าเนี่ยนะครับก็เป็น British Shorthair แล้วก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ Scottish Fold นะครับมีเพื่อนๆหลายคนที่ทักมาถามทางแชทของเพจแมวหานน้ำนะครับว่า น้องๆมีเรทราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเลยตามมาครับ แมวพันธุ์แรกที่จะมาแนะนำในวันนี้ได้แก่ British Shorthair นะครับ British Shorthair เป็นสายพันธุ์แมวที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศอังกฤษครับด้วยลักษณะเด่นที่มีขนหนานุ่มน่ากอดกับนิสัยเท่ๆของเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะชอบอยู่แบบเงียบๆแต่ก็เข้ากับทุกคนได้ง่ายแถมยังมีความเป็นมิตรสูงอีกต่างหากด้วยนะครับถ้าใครกำลังมองหาเพื่อนแท้สักตัวที่จะอยู่เคียงข้างแบบไม่กวนใจมองมาทางนี้เลยครับ British Shorthair น้องแมว British Shorthair นั้นเป็นแมวที่มีนิสัยน่ารักเรียบร้อยและก็เข้ากับคนได้ง่ายนะครับทำให้น้องกลายเป็นแมวเลี้ยงที่ลงตัวมากๆสำหรับครอบครัว น้องแมว British Shorthair ชอบที่จะเป็นที่รักและสนใจจากคนรอบข้างแต่น้องก็ไม่ได้เรียกร้องความสนใจมากจนเกินไปนะครับ น้องมักจะชอบเดินตามเจ้าของไปรอบๆบ้านแล้วนั่งลงข้างๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม British Shorthair เป็นแมวที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยมไม่ค่อยส่งเสียงดังหรือเรียกร้องในสิ่งใดๆน้องจะไม่ปีนขึ้นมานั่งบนตักของคุณนะครับหรือขอให้คุณเกาคางให้แต่จะนั่งข้างๆอีกอย่างคือเพียงแค่ลูบกันก็พอครับไม่ต้องอุ้มไปไหนมาไหนมากก็ได้ British Shorthair เป็นแมวที่ต้องการกิจกรรมและออกกำลังกายในระดับปานกลางนะครับแน่นอนว่าในตอนที่ยังเป็นเด็กๆนั้นน้องๆจะมีพลังงานสูงมากแต่ก็จะสงบลงเมื่อเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ครับ แมว British Shorthair ที่โตแล้วส่วนใหญ่เลือกที่จะนอนกลิ้งบนโซฟามากกว่าที่จะออกไปเล่นข้างนอกนะครับแต่ก็มีน้องแมวบางตัวซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ที่ยังชอบทำตัวโก๊ะเหมือนว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ แมว British Shorthair ไม่ค่อยมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำลายล้างข้าวของและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆน้องๆมักจะทำตัวเหมือนเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมมารยาทมาอย่างดีแล้วและพร้อมที่จะต้อนรับแขกที่มาบ้านด้วยความสุภาพอ่อนโยนแต่มั่นใจสมกับที่เป็นผู้ดีอังกฤษครับ สำหรับขนาดของน้องแมว British Shorthair นะครับถือเป็นแมวขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่นะครับโดยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักตัวจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 จนถึง 9 กิโลกรัมเลยนะครับความสูงเฉลี่ย 10-14 นิ้ว ความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 20-25 นิ้วครับใบหน้ากลมมีแก้มยุ้ยน่ารักใบหูขนาดกลางค่อนข้างกลมครับดวงตากลมโตรูปร่างกลมอกหนามีขาที่แข็งแรงพร้อมอุ้งเท้ากลม หางที่หนาปลายมนทำให้แมว British Shorthair ดูไม่ต่างไปจากน้องตุ๊กตาหน้ากอดดีๆนี่เอง และสำหรับสนนราคาค่าเทอมของน้องแมวพันธุ์ British Shorthair ในประเทศไทยนะครับเราสามารถแบ่งได้เป็น 3 ระดับด้วยกันครับระดับที่ 1 เราเรียกว่าโรงเรียนรัฐบาลนะครับก็จะมีค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทครับระดับที่ 2 เราเรียกว่าโรงเรียนเอกชนครับ โรงเรียนเอกชนนั้นค่าตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 60,000 บาทครับ และระดับที่ 3 เราเรียกว่าโรงเรียนนานาชาตินะครับเพื่อนๆระดับค่าตัวของน้องแมว British Shorthair โรงเรียนนานาชาตินั้นอยู่ที่ประมาณ 80,000 บาทขึ้นไปครับ เพื่อนๆทราบแบบนี้แล้วนะครับก็ขอให้ลองเช็คราคากับน้องแมวที่เพื่อนๆต้องการจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับว่าอยู่ในเรทราคาใดครับ และสำหรับน้องแมวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์สกอตติชโฟลด์เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์น้องแมวที่เป็นที่รู้จักมากไม่แพ้สายพันธุ์ไหนเลยนะครับสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์นั้น เอกลักษณ์อยู่ที่หูของเขาครับมีหูพับที่เป็นเอกลักษณ์แสนเก๋ไม่เหมือนใครนะครับหน้ากลมแป้นขนอุยนุ่มน่ากอดทำให้น้องแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์น้องแมวผู้มาจากสกอตแลนด์นั้นยึดพื้นที่หัวใจเจ้าของหลายๆคนไปแล้ว แมวสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์นี้จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11-14 ปีนะครับความสูงอยู่ที่ 10-12 นิ้วด้วยหูที่พับลงมาครับทำให้ใบหน้าของสกอตติชโฟลด์ดูกลมจนหลายคนให้คำอธิบายแมวสายพันธุ์นี้ไว้อย่างเห็นภาพว่าเหมือนกับนกฮูกนะครับโดยใบหูของสกอตติชโฟลด์นั้นจะมีทั้งแบบพับงอไปด้านหน้าที่เรียกว่า single fold นะครับและแบบพับงอที่มากขึ้นหรือเรียกว่า double fold รวมทั้งแบบที่พับราบไปกับหัวหรือ triple fold นะครับโดยลูกแมวที่เกิดมาแล้วมีใบหูตั้งก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะใบหูของลูกแมวที่เริ่มพับจะเริ่มมองเห็นเมื่อแมวอายุประมาณสัก3สัปดาห์ครับ และนอกจากใบหูพับที่เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ใครๆมักจะพูดถึงน้องแมวสายพันธุ์นี้ก็คือท่านั่งพักพุงนะครับ เป็นท่าเดียวกับตัวเมียแคทนั่นเองครับ หรือไม่ก็เป็นท่านอนหงายแผ่หราบนพื้น ที่เรียกว่าใครได้เห็นท่าเหล่านี้แล้วก็แทบจะอดใจไม่ไหวครับ ที่จะเข้าไปจกพุงสกอตติชโฟลด์เลยทีเดียว แม้ว่าแมวสายพันธุ์นี้จะมีใบหูพับนะครับ แต่ว่าใบหูของแมวก็ทำงานเพื่อการสื่อสารได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ต่างจากแมวสายพันธุ์อื่นครับ นอกจากนี้ความฉลาดของเจ้าน้องแมวสกอตติชโฟลด์ก็ไม่เป็นสองรองใครครับทำให้แมวสายพันธุ์นี้ชอบเล่นของเล่นที่ท้าทายความสามารถ ใครที่เลี้ยงสกอตติชโฟลด์อยู่ และอยากหากิจกรรมเล่นกับแมว ว่ากิจกรรมไหนที่ทำให้สกอตติชโฟลด์ปลื้ม ก็ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า กิจกรรมที่สกอตติชโฟลด์โปรดปรานเป็นที่สุด ก็คือการเล่นกับเจ้าของนั่นเองครับ เพราะว่าเจ้าสกอตติชโฟลด์นั้นจัดว่าเป็นแมวที่ชอบอยู่กับคนมากๆเลยครับ และต้องการมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมที่คุณทำ ต้องการการสนอกสนใจ และถ้าเป็นไปได้จะไม่เลือกอยู่เหงาๆเงียบๆตัวเดียวอย่างเด็ดขาดครับ เมื่อเจ้าของกลับมาบ้านนั้นสกอตติชโฟลด์จะคาดหวังว่าเจ้าของจะมาเล่นด้วย หรืออย่างน้อยที่สุดครับ ก็แค่ขอมานอนอยู่ที่ปลายเท้า หรือนอนกลิ้งอยู่กับเจ้าของยามนั่งดูทีวี เท่านี้สกอตติชโฟลด์ก็พอใจแล้วล่ะครับ และสำหรับสนนราคาของเจ้าน้องแมวสกอตติชโฟลด์นะครับ ถ้าเป็น rate ราคาโรงเรียนรัฐบาลจะเริ่มต้นที่ประมาณ 8,000 บาทจนถึง 15,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น rate ราคาโรงเรียนเอกชนจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ และถ้าเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ ก็จะอยู่ที่ rate ราคาตั้งแต่ 35,000 บาทขึ้นไปครับเพื่อนๆ ยังไงครับเพื่อนๆ นั่นก็คือข้อมูลของน้องแมวนะครับ พันธุ์ British Shorthair และก็พันธุ์ Scottish Fold นะครับโอ้โห และคนนี้ไม่ใช่โอป้านะครับ นี่คือน้อง Q10 นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งย้ายมาได้ไม่ถึงเดือนนี่ยังกลัวอยู่เลย <laughs> น้อง Q10 เป็น British Shorthair เหมือนกันนะครับ สี blue นะครับ ก็ นี่น่ารักไหมน่ารักไหมแต่น้องจะไม่ชอบ อ้อนคนเท่าไหร่นะครับ น้องก็มีความน่ารักของน้องเนาะก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสธ.เอติดตามการ ลงคลิปใหม่ๆในทุกคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
คนที่มีความฝัน
ลูกแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จรออยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่สตางค์ที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
ไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหา มากมา ยแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชั ย อีกไม่ไกล จะไปถึง